ครับครับคุณสุบินครับ
คือบังเอิญผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนโยบายเรื่องไฟฟ้านะครับเพราะนั้นก็คงตอบให้วิฑูรย์ไม่ได้ว่าควรจะทำยังไงแต่ในแง่ที่เรารักษาประสิทธิภาพเราก็ทำอยู่นะเราพยายามที่จะให้ประชาชนคือการที่เราจะมีประสิทธิภาพหรือลดค่าลดไฟฟ้าได้ไม่ใช่อยู่ที่การไฟฟ้าหรือรัฐบาลอยู่ที่ประชาชนความร่วมมือถ้าเราบอกประชาชนกรุณาลดการใช้ไฟฟ้าลงหน่อยนะแต่ปรากฏว่าบางครั้งมันก็ลดไม่ได้เพราะเราจะไปจำกัดความสุขความสบายของประชาชนหรือการใช้ไฟฟ้าของเขาโดยตลอดเวลามันคงไม่ได้มันขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะฮะเราคงไม่ใช้กฎหมายเรื่องอะไรบังคับหรอกแต่ที่เรามองคือว่าในแง่ของรัฐบาลก็ดีหรือการไฟฟ้ามองว่าในฐานะที่เราดูแลเรื่องกิจการไฟฟ้าเนี่ยนะครับทำยังไงไม่ให้ไฟฟ้ามันดับ
ครับ
ทำยังไงให้ไฟฟ้ามันมีอยู่ให้ตลอดเวลานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดขณะนี้เนี่ย ที่บอกว่าการไฟฟ้าทำด้านธุรกิจแต่คงไม่ใช่เพราะว่าขณะนี้เนี่ยการไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งหมด สามหมื่น กว่าเมกะวัตต์ที่เป็นของเอกชนนะฮะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นกฟผนิดเดียวแต่บริการไฟฟ้ามันมีกฎหมายกำหนดว่าใครก็แล้วแต่ที่สร้างโรงไฟฟ้าแล้วต้องมาขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เลยดูแลไปอย่างนั้นขณะนี้เนี่ยไฟฟ้าที่อยู่มาใช้ปัจจุบันเนี่ยเป็นของเอกชน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการไฟฟ้านิดเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราสามารถจะดูแลเรื่องนี้ได้แค่ไหนยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลกำหนดว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่ก็เพราะมองไปอนาคตว่าถ้าเราไม่สร้างหมายความรัฐบาลไม่สร้างเอกชนก็มีสิทธิ์ในการที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือสร้างถ่านหินก็ได้เหมือนที่มีการประกาศออกมาหลายด้านเพราะเขามีสิทธิ์นะเพราะนั้นมีสิทธิ์การไฟฟ้าหรือหน่วยงานของรัฐก็เพียงแต่ว่าเออเราจะนำหน้าและเอกชนเขายังไงได้นะแต่เมื่อเอกชนเขามีฝีมือมีความรู้ความสามารถเขาก็สามารถจะสร้างโรงไฟฟ้าได้นะ
ครับ
ต่อไปถึงบอกว่าถ้าหากว่าหน่วยงานของรัฐ หยุดไม่สร้างอะไรเลยเนี่ยเอกชนก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นไฟฟ้าก็จะกลายเป็นธุรกิจอย่างที่คุณวิฑูรย์ว่าเพราะว่าไม่มีการควบคุมไม่มีการดูแล
ก็จะแพงหนักกว่านี้อีก
จะเขาไอ้นั่นเรื่องหนึ่งไม่รู้จะแพงหรือไม่เราไม่แน่ใจเขาใช้แต่ผมอยากจะให้ดูนะให้ใช่ให้ท่านทั้งหลายได้กรุณาเปรียบเทียบว่าที่เราคิดหรือว่ามองในแง่ของการใช้เชื้อเพลิงในหลายด้านก็ดูอย่างนี้ครับว่าเราหนึ่งหน่วยนะฮะไฟฟ้าบ้านเราในใช้หนึ่งหน่วยหรือหนึ่งยูนิตนะเราเราขายกันประมาณการไฟฟ้าขายท่านทั้งหลายประมาณสองบาทกว่าๆนะแต่ว่าผลิตออกมาเป็นยังไงเราจะใช้เชื้อเพลิงเนี่ยนะเราเชื้อเพลิงหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยที่จะใช้
ฮะ
มาผลิตเนี่ยถ้าเราใช้ไม้ นะเอาไม้หนึ่งกิโลกรัมจะได้ไฟฟ้าได้ประมาณหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะครับหนึ่งหน่วยนะถ้าใช้ถ่านหินนะเราจะใช้ได้สามหน่วยถ้าหากว่าเป็นน้ำมันเตาได้สี่หน่วยก๊าซธรรมชาติหกหน่วยปัจจุบันเนี่ยนะเราใช้ก๊าซธรรมชาติหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าได้ หกหน่วยคือหนึ่งยูนิตที่เราใช้กันในบ้านแต่ถ้าเราใช้ ยูเรเนียมธรรมชาติก็คือยูเรเนียมคือนิวเคลียร์นะครับเอามาก็มันจะได้แปดสิบหน่วย หนึ่งกิโลกรัมไอ้ตัวนี้ที่เรามองว่าเอออันนี้มันได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่า เราสามารถจะ ดำเนินการได้ยิ่ง
ครับ
นี่ยูเรเนียมข้างบนเป็นยูเรเนียมมาแข็งนะที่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 แคนาดามาใช้นะยูเรเนียมธรรมชาติเนี่ยมาใช้แต่ว่าถ้าเป็นยูเรเนียมเข้มข้นคือเอามา
อ่าต่อไปเข้มข้น
ทำให้มันดีขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย หนึ่งกิโลกรัมจะได้พลังงานไฟฟ้าถึงสามแสน หน่วยอันนี้คือสิ่งที่หน่วยงานทั่วโลกเขาถึงพยายามที่จะนำโรงไฟฟ้าที่ใช้นิวเคลียร์เนี่ยมาใช้เพื่ออย่างน้อยสุดมันสามารถสร้างเพิ่มมา
ครับ อืมครับ
จำนวนของมันได้มากขึ้น
แล้วก็
นะครับ
ก็ขอแทรกนิดเดียวคือมันช่วยลดปัญหาโลกร้อนด้วยเพราะว่า
อืม อืม
ฮะ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันใช้ปฏิกิริยาฟิชชัน
แต่ใช้ถ่านหินใช้อย่างอื่นเนี่ยฮะปฏิกิริยาต่อโลกนะฮะ
อ่าครับ ครับครับปฏิกิริยาฟิชชันไม่ไม่มีการสันดาปเชื้อเพลิงฟอสซิลก็เลยไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับก็เป็นการช่วยลดโลกร้อน
ครับ ครับ ครับ
ได้ทางหนึ่ง
ผมขอขอขอครับ
เห็นขยับต้องสั้นๆนะฮะเดี๋ยวประชาชนแล้วฮะ
ประเด็นแรกนะครับจริงครับยูเรเนียมหนึ่งกิโลเนี่ยนะฮะมันมันใช้ผลิตพลังงานได้เยอะแต่ยูเรเนียมหนึ่งกิโลมันก็ฆ่าคน ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะใช้ยูเรเนียมแค่ลูกเบสบอลเนี่ยนะ
ก็เขาบอกปลอดภัยฮะเขาบอก
จริงๆ
นะ
ปลอดภัย
โลโลไฟฟ้าอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่สามารถระเบิดได้เหมือนระเบิดนิวเคลียร์ได้ครับแล้วเชื้อเพลิงเขาไม่มีทางเออมันมันคนละเรื่องมัน
คนละเรื่องกับระเบิดนิวเคลียร์
ไม่ใช่ครับขอคุณคุณพูดยูเรเนียมที่ใช้นะฮะเอ่อก็
ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ
ไปไป process ก็ทำให้เกิดเกิด
ก็จะว่ายูเรเนียมก็อันตรายเหมือนกัน
ต้อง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 เสริมสมรรถนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกิดพลูโตเนียมนะพลูโตเนียมพลูโตเนียมก็เอาไปทำระเบิดได้นะแล้ว
ขึ้นไปถึงจะระเบิดได้
dirty bomb ที่เกิดขึ้นนะฮะทั้งหลายเนี่ยก็ สามารถที่จะใช้ยูเรเนียมที่ใช้
อ่าครับ
แต่ว่าประเด็นผมไม่ได้บอกบอกอย่างนั้นคือประเด็นที่ที่ท่านบอกเนี่ยคือท่านกำลังเปรียบเทียบนะฮะเชื้อเพลิงที่มันมีกระบวนการ ที่ต่างกันนะฮะจะมาเปรียบคือถ้าเปรียบเทียบก๊าซกับน้ำมันนี่ผมรับได้นะฮะแต่มาเปรียบเทียบว่ายูเรเนียมหนึ่งกิโลเนี่ยนะฮะ ยูเรเนียมหนึ่งกิโลเนี่ยนะเวลาคุณขนเนี่ยนะคุณต้องปิดถนนนะครับแล้วคุณจะต้องแบบป้องกันอันตรายกันเต็มที่เลยนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณหิ้วกระเป๋าหนึ่งนะฮะอันนั้นคือความแตกต่างนะครับ แผนที่เขาวางไว้เนี่ยฮะโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงของประเทศไทยจะใช้ยูเรเนียมปีละสิบเก้าตัน
ครับ
นะฮะ ก็หมายความว่าจะเกิดที่เรียกว่า spent fuel หรือหรือหรือกากยูเรเนียมสิบเก้าตัน
โอเคครับครับ
ทั่วโลกในขณะนี้มียูเรเนียมที่มีการสำรวจแล้วเนี่ย สามจุดหก ล้านตันนะฮะแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยใช้นะฮะ แปดจุดหก หมื่นนะฮะ แปดหมื่นหกพัน ตันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันน้อยจริงนะฮะแล้วมันก็จะหมดเร็วจริงด้วยนะครับลองลองท่านลองคิดดูนะครับ
จริงๆมาผมแต่ข้อมูลที่ผมมีครับคือมันมีอยู่ประมาณ
ครับครับ เชิญครับ
ห้าจุดห้า ล้านตันแล้วก็ยังสามารถขุดขึ้นมาได้อีกประมาณอีกสิบล้านตันถ้าราคามันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วยูเรเนียมเนี่ยมันควรจะมีให้เราใช้ไปอีกได้อย่างน้อยร้อย ร้อยห้าสิบปีนี่เขาข้อมูลที่ผมมีนะครับร้อย
อันนั้นอันนั้นก็คง
ร้อยห้าสิบปีคือ
เอาละครับเอาละ
คงต้องต้อง
นะฮะ
ครับครับเดี๋ยวเราไปประชาชนแล้วนะครับรู้สึกเวลาเราน้อยเหลือเกินนะฮะครับทางผู้ที่มานี่นะฮะมีใครมีคำถามไหมครับ เชิญครับอ่าเชิญครับเป็นคำถามนะครับเชิญครับ เชิญครับแนะนำตัวนิดนึงครับเอาเชิญครับมีไมโครโฟนครับเชิญเลยครับเร็วเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางอรพินจำปาเนตรเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนสิรินธรคือเสียสละที่ดินน้ำท่วมไปแล้วถ้าหากว่าถ้าหากว่ามีการสร้างโรงไฟฟ้าที่สิรินธรเนี่ยพวกเราที่สิรินธรจะต้องเสียสละอะไรประการที่หนึ่งนะคะประการที่สองคำถามก็คือว่านอกจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ดีใจนะที่บอกว่าถ้าถ้าถ้า
ครับ
นอกจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่ที่ธรรมชาติประทานให้อื่นๆเนี่ยก็ไปดิฉันไปดูงานมาแล้วของเขื่อนสิรินธรนะคะพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์นะคะการไฟฟ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะทำตรงนี้เนี่ยสำหรับให้ประชาชนได้เป็นผู้ขายไม่ใช่เอกชนนะคะหมายถึงชุมชนหรือประชาชนเป็นผู้ขายเนี่ยโดยต้นแบบอยู่ที่เขื่อนสิรินธรเป็นแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
ครับ ครับสองคำถามนะฮะสองคำถามครับครับจะตอบเลยไหมครับต้องเสียสละอะไรบ้างถ้าสมมุติว่าจะต้องมาสร้างที่นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
คนสิรินธรคนรอบๆ
คนรอบๆเลยครับอ่าก็ต้องได้ค่าชดเชยอะไรตามปกตินะ
ไม่ต้องเสียสละอะไร
ก็ไม่ต้องเสียสละอะไรแล้วครับเพราะ
ไม่มีการเวรคงเวรคืน
มันคงคงไม่มีฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูว่าพื้นที่ที่จะใช้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ไงต้องดูกันต่ออันที่สองเรื่องของที่
อ่า ครับ พลังงานทดแทนแทนได้ไหมก็ไม่ต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พลังงานทดแทน
อ่าคือคือไม่ใช่อย่างนั้นท่านหมายถึงว่าจะให้ประชาชนใช่ไหมดูแลเรื่องไฟฟ้าเอ่อพลังลม
พลังงาน
ยินดี
ทดแทน
อ่าเราเราก็พร้อมอยู่เพราะว่าหลายที่เนี่ยนะฮะที่เขาสร้างเป็นสหกรณ์ นะสหกรณ์แล้วก็ใช้พลังลมพลังพลังลมเนี่ยนะใช้แล้วก็เดินใช้ภายใน
ครับ ก็ยินดีสนับสนุน
ยินดีแล้วก็มาจำจ่ายจ่ายกระแสไฟฟ้าหรือว่าขายการไฟฟ้าไปผลิตแล้วก็ซื้ออยู่แล้วปกติเราทำได้แต่ว่าผมเรียนนิดหนึ่งว่า
อืม
เราต้องดูสภาพของ
ครับ
ธรรมชาติที่นั่นด้วยนะครับว่ามันลมมัน พร้อมหรือเปล่า
อืม
ท่านลองไปดูที่เขื่อนสิรินธรมันเดินทั้งวันหรือเปล่าใช่ไหมมันเดินเป็นบางคืนนี่ต่างยิ่งที่ ลำตะคองซึ่งสูงมากแล้วก็มีลมแรงนะฮะ
ไม่พอ
ไม่พอเราก็เดินได้ประมาณสักวันหนึ่งประมาณสักหกชั่วโมงแต่ว่าก็ดีได้ประโยชน์นะฮะได้ประโยชน์ครับ
ครับ ครับ ครับอ้าวท่านต่อไปครับเชิญครับเวลามีน้อยขออภัยนะฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันอัชวรรณพันมีนะคะในฐานะที่เป็น ภาคประชาชนเนี่ยเห็นกรณีในหลายเรื่องนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าอ้างเพื่อทำเพื่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นเขื่อนปากมูลหรือเขื่อนสิรินธรแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าจะทำเขื่อนบ้านกลุ่มเนี่ยก็บอกอ้างเรื่องเพื่อไฟฟ้าทั้งนั้นพอมาล่าสุดเนี่ยเอานิวเคลียร์มานะคะแล้วอ้างผลประโยชน์ที่จะให้ชาวบ้านซึ่งตัวดิฉันมองเห็นแล้วว่ามันมีพลังงานทางเลือกมากมายนะคะโซลาร์เซลล์ที่ใช้แล้วหมดไปแล้วไม่มีผลกระทบต่อโลกและสิ่งแวดล้อมทำไมต้องไปลงทุนมากมายคุณภาพชีวิตชาวบ้านเนี่ยที่อ้างบอกว่าจะได้นะคะชาวบ้านส่วนใหญ่จะต้องได้รับความเดือดร้อนอีกเยอะที่ผ่านมาเนี่ยเขื่อนปากมูลก็ยังแก้ไขปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะคะแล้วก็เขื่อนสิรินธรอีกแล้วยังจะมีพลังงานโซลาร์เซลล์ เอาพลังงานโซลาร์เซลล์ดีไหมนะคะที่มันไม่มีผลกระทบแล้วทำไมจะต้องเป็นพลังงานนิวเคลียร์แล้วทำไมไม่คิดอย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่มี ความเสียหายที่จะตกค้างไว้แม้กระทั่งบุคลากรนะคะการการันตีตัวนี้ก็ยังไม่ชัดซึ่งถ้าเกิด มองไปดูข้อมูลแล้วจากที่ผ่านมาชาวบ้านดิฉันเป็นตัวแทนพรรคประชาชนส่วนหนึ่งที่อยู่ในผลกระทบส่วนใหญ่ถูกหลอกมาเยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันคิดว่าไม่น่าจะเกิดที่นี่ค่ะคุณค่ะ
ครับ
ขอขอตอบเรื่องเรื่องนี้ได้นะคือคือประเด็นเรื่องบุคลากรเนี่ยน่าสนใจนะฮะมีการศึกษากรณีของ อินโดนีเซียว่าถ้าหากว่าสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เขาจะต้องใช้คนประมาณต้องมีบุคลากรประมาณ สามพัน
ครับ
คนนะฮะและจะต้องมีด็อกเตอร์อย่างท่านเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบคนนะฮะผมก็ถามว่าจริงๆแล้วในขณะนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยนะฮะเรามี บุคลากร
จริงป่ะฮะ
ครับก็คือจริงๆกว่าจะเดินเครื่องต้องใช้เนี่ยมันอีก ปี สองพันยี่สิบ นู่นงั้นเราเราสามารถส่งคนไปฝึกอบรม
มีเวลา
จริงๆใช้ด็อกเตอร์ทางนิวเคลียร์เยอะไหมผมว่าอาจจะคาดเคลื่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วจำนวนบุคลากรที่ใช้สำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันคล้ายคลึงกับโรงไฟฟ้าก๊าซโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิลขนาดใหญ่นะก็คือทางด้านอื่นนะคล้ายคลึงกันเลยจะเพิ่มทางด้านนิวเคลียร์ทางด้านรังสีเท่านั้นแล้วตัวเลขที่ผมดูเนี่ยมันใช้ไม่กี่คนเองนะครับส่วนบุคลากรควบคุมเนี่ยสามารถส่งไปฝึกได้เป็นเวลา
ฮะ
สิบแปด เดือนเนี่ยก็ฝึกฝึกได้รับใบอนุญาตมาเดินเครื่องได้แล้ว
ครับ ครับครับขอเชิญข้างหลังครับเวลาใกล้หมดแล้วครับ เชิญครับ
ครับผมบวรชัยสาครับจากม.ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับก็มีคำถามอยู่สองคำถามคำถามแรกก็คือ เป็นไปได้ไหมเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยเราเราเราอย่าเพิ่งตอนนี้เร็วๆนี้เป็นทีหลังได้ไหมเราพิจารณาพลังงานอย่างอื่นได้ไหมผมได้ยินข่าวว่าลาวนะครับหรือพม่าเนี่ยเขาประกาศตัวว่าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียเนี่ยทำไมเราจะไม่ไปไม่ไปใช้พลังงานตรงนั้นจากเข้ามาก่อนเหมือนที่อเมริกาตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือเขามีน้ำมันสำรองเยอะแยะมากมายแต่ไม่ใช้แต่ไปใช้ของที่อื่นก่อน
ครับครับ ครับ
นี่ประเด็นที่หนึ่งครับ
ครับต้องสั้นแล้วครับ
อันที่สองคือทำไมต้องอุบล
อย่างอื่นได้ไหมยังไงต้องอุบลทำไมต้องอุบล
นะทำไมไม่เป็นที่อื่น ทำไมต้องอุบลเท่านั้น
อย่างอื่นได้ไหมทำไมต้องอุบลครับเวลาหมดจริงๆครับ
ครับผม ครับผมครับ
คือเรายังไม่ตกลงใจว่าใช้บน
ยังไม่ตกลงใจว่าอุบลนะฮะยังไม่ได้ตกลงใจนะครับใช้เวลา
เอาไว้ถ้าใกล้ๆแล้วก็มาคุยกันอีกที
ใกล้ๆแล้วมาคุยกันอีกทีนึงนะฮะอย่างอื่นได้ไหม
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นโรงไฟฟ้าแบบฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสามารถเดินเครื่องได้ตลอด
มันฐานนะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีต้นทุนที่ต่ำแล้วควรจะคงคงที่เพราะฉะนั้นถ้าลมแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่ทุกคนยอมรับแต่เขาไม่สามารถเดินเครื่องได้ตลอดยี่สิบสี่
ครับ ดูแล้วคุ้มกว่า ครับ ครับ
ชั่วโมง การพึ่งพาได้เนี่ยไม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดูแล้วตอนนี้น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ
ลม ทางด้านเสถียรภาพจำเป็นต้องใช้โรงไฟฟ้าแบบฐาน ถ้าไม่นิวเคลียร์ก็ถ่านหินก๊าซธรรมชาติอย่างนั้นแต่ลมแสงอาทิตย์เนี่ยไม่ไม่ไม่มีเสถียรภาพเพียงพอที่จะมาจ่ายแบบฐานได้ครับ
ครับถึงจะเพียงพอด้วยนะ ครับครับเป็นปีใหม่ผมให้แค่ครึ่งนาทีนะฮะครึ่งนาทีฮะฮะ
ที่อยากเรียนถามคือ ยู เอ็น เข้ามาควบคุมการก่อสร้างและเข้ามาช่วยดูแลนั้นรับผิดชอบรับผิดชอบแค่ไหนนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำหล่อเย็นปลาจะอยู่ได้ด้วยหรือไม่นะครับ
อ่ะสั้นๆครับ ยู เอ็นควบคุม
อ่ายู เอ็น ก็คือเขาเข้ามาตรวจสอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ว่า
ทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
อ่าทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับความ
จะไม่ปล่อยให้คนไทยทำหมดใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเป็นหลัก
ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเขาจะมาดูแลหมด
อ่าครับถ้าไม่ได้มาหาความปลอดภัยเขาเขาไม่อนุญาตให้เดินเครื่องครับ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือ
ปลา
หล่อเย็นน้ำหล่อเย็นปลาจะตายไหม
มาตามกฎหมายไทยนะครับถ้าปล่อยน้ำลงในพื้นที่ไม่อ่อนไหวเนี่ยน้ำที่ปลายจุดปล่อยเนี่ยจะอุณหภูมิสูงกว่าน้ำในแหล่งน้ำได้ไม่เกินสององศาเซลเซียสที่ปลายจุดปล่อยอะสองแต่แหล่งน้ำมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นมันมีการกระจายตัวของอุณหภูมิ
ไม่มีผลกระทบนะฮะ
งั้นอุณหภูมิในแหล่งน้ำมันจะเพิ่มขึ้นนิดเดียวไม่ไม่ไม่มีผลกระทบ
ครับผมครับเวลาเราหมดจริงๆจะขอให้สั้นๆคนละหนึ่งนาทีนะครับให้คุณวิฑูรย์ก่อนนะฮะ
อ่าแล้ว ผมคิดว่า
สรุปเลยครับสรุปเลยครับ
ครับคือเรามีทางเลือกนะในการจัดการปัญหาไฟฟ้านะภายใต้การพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ